สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมได้รับ พัสดุนะคะ จะเรียกว่ากล่องก็ไม่ได้นะคะ เขาใส่ถุง ใส่เป็นถุงถุงกันน้ำนะคะ มานะคะ เป็นของ คุณประชานะคะ ประชาแก้วพิลานะคะ จากโรงพยาบาลสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ก็ เป็นของเฮียป่องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่า เฮียป๋องโต๊ะจีนนะคะ ช่องเฮียป๋องโต๊ะจีนนะคะ เป็นคุณหมออีกท่านหนึ่งนะคะ ที่มีอัธยาศัย ที่ดีมากๆนะคะ คุยสนุก ไม่เครียดนะคะ แต่ทำงานเก่งหลายด้านนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าอะไรเอ่ย อันนี้ผูกเงื่อนตายมานะคะ ตัด รอลุ้นกันนะคะว่า เฮียป๋องโต๊ะจีนส่งอะไรมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ ว้าว ว้าว โอ้โห เป็นเอี้ยมนะคะ โห สุดยอดเลย เนื้อนุ่มดีจังเลย เป็นหนังเนื้อนุ่มนะคะ เป็นหนังทั้งหมดนะคะ ไม่ โห ขอบคุณมากเลยนะคะ เฮียป๋อง อันนี้ ถ้าเป็นแม่ค้าขายปลานะคะ ใส่คล้องได้ดีมากเลยนะคะ แต่อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะ ใช้ในการตัดหญ้านะคะ ก็จะได้ไม่ต้องใช้ถุงปุ๋ยอีกแล้วนะคะ พอดีเลยถุงปุ๋ยที่เคยใช้ตัดอยู่ก็ ไม่รู้ว่าน้องหมาคาบไปเล่นที่ไหนนะคะ หาไม่เจอเลยนะคะ ก็พอดีฝนตกก็เลยหยุดตัดมา ก็เดี๋ยวลงตัดใหม่ก็จะใช้นะคะ สีสวยถูกใจมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าสีไพรนะคะ สีแบบนี้ไม่ใช่สีเหลืองนะคะ เขาเรียกว่าสีไพรนะคะ หัวไพรก็จะสีนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆ แล้วเป็นสีที่ชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าใส่เสื้อสีนี้นะคะ จะทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณเฮียป๋องมากๆเลยนะคะ ให้ของถูกใจบ้านไร่วังพยอมเลยนะคะสำหรับ เอี้ยม สำหรับไว้ตัดหญ้านะคะกัน อุบัติเหตุได้หลายๆด้านนะคะกันเศษหินเศษไม้มาโดนขาโดนตัวเรานะคะโดนอกนะคะ ก็ขอบคุณเฮียป๋องโต๊ะจีนนะคะช่องเฮียป๋องโต๊ะจีนนะคะ ไม่ใช่ว่าท่านจะเป็น คุณหมอเพียงอย่างเดียวนะคะ ท่านหากินหลายด้านนะคะ เป็นทำโต๊ะจีนด้วยนะคะทำออแกไนซ์ด้วยนะคะทุกอย่างเบ็ดเสร็จครบวงจรใน สูตรเดียวเลยนะคะคือเฮียป๋องโต๊ะจีนนะคะ เฮียป๋องโต๊ะจีนออแกไนซ์นะคะทุกสูตรครบนะคะใครมีงาน จะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานบวช งานสัมมนา มีอาหารครบนะคะอาหารสูตรอร่อยนะคะยัง ติดใจ สูตรไก่เหนือของเฮียป๋องนะคะ วันนี้ก็ฝากขอบคุณกดติดตามกดไลค์กดแชร์ บ้านไร่วังพยอม ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะก็จาก เอฟ ซี คนใจดีนะคะ คุณหมอประชานะคะหรือว่าเฮียป๋องโต๊ะจีนของเรานะคะวันนี้ก็ ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะสวัสดีค่ะ